วันนี้เรากับแม่จะไปสวนยางพารานะ ไปดูว่าเขากรีดถึงไหนแล้วนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นทางเข้าสวนยางเรา มันก็จะเสียวๆ ถึงแล้วนะจ๊ะ ก็คือมีน้ำด้วย ไม่ใช่น้ำประปานะ เป็นน้ำก๊อกจากธรรมชาตินะ แม่เราก็เดินดุ่มๆ ไปนะจ๊ะ
อันนี้เราเองนะคะ มาสวนยางนานๆ มาที โอ้โห แต่ว่าดูสภาพ คือฝุ่นเยอะมาก และคนข้างหลังก็คือแม่เรานะคะ จะไปแล้วไหม
อันนี้ไม่รู้ว่าผักอะไรนะ แต่มันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆ อยู่ตรงที่ก้านมันนะทุกคน อร่อยเวอร์
ดูสภาพ หญ้าสูงกว่าเราแล้ว มาดูหน่อว่าซั่น มันไม่ออกหรอก ฝนก็บ่ตกจะออกได้ไง ดูนะ
ดูหน่อ หน่อก็ไม่มีจ้า เพราะฝนไม่ได้ตกหลายวัน ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปที่สวนยางแล้วนะคะทุกคน มันก็จะทุลักทุเลนิดนึง ก็คือแบบว่าสั่นมากเลย ถ้าตกลงไปก็คอหักตายเลยนะนั่นน่ะ
เกือบตาย นั่นก็ต้นยางนะ ตรงนั้นก็สวนยางเราแล้ว
กว่าจะขึ้นมาถึงสวนยางก็พักไปแล้วสองครั้งนะ มันเหนื่อยมากนะทุกคน คือมันมีแต่ภู ภู ภู ภูนะ นี่ต้นยางของเรานะคะ นี่เขากรีดได้แค่นี้เองพวกเธอ น้ำยางแทบไม่มีเลยจ้า นู่นแห้งกระแด้งแห้งเลย
นั่นนะคะคน เหนื่อยไหม เป็นยังไง มาสวนยางนานๆ ทีปีหน <laughs> เหนื่อยไหม มาสวนยางหรือมาอะไรวะเนี่ย ดูชุด ดูชุด ดูชุดนาง อันนั้นนะคะ ถ้าตกไปหัวหักเลยค่ะ
เก็บผักหวานกันนะจ๊ะ ผักหวานป่าก็คือแกงใส่หน่อไม้ใส่เห็ดคืออร่อยเวอร์ แต่ว่ามันไม่มีเยอะนะ มันมีนิดเดียว
ดูสภาพ และนี่คือแม่ฉันนะ เขาพักเหนื่อยกันเขาบอก นี่คือการลงของเรานะคะ เราจะตะลูดลงไม่ได้เด้ เดี๋ยวมันพูนตกลงห้วยนะคะทุกคน ก็จะมีห้วยน้ำที่เขาใช้ไว้ อ่ะ ลงมา ลงมา ดู <laughs> ระวังนะ นะ ก็พากว่าตกห้วยใช่ไหม เกือบก็ไม่ใส่เลยนะทุกคน เมื่อกี้เราไปขึ้นทางนู้นนะ แล้วเราก็ลงทางนี้ เพราะมันโคตรชันเลย ตายแน่เธอ ถึงขั้นปลดเกิบค่ะ นี่ให้น้ำก๊อกนะ น้ำห้วยที่จะต้อง ดูได้แผลด้วย
มันก็จะมีหญ้าที่เขาเอาไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ แล้วก็จะมีกระต๊อบที่เขาปลูกไว้ แล้วมีเลี้ยงไก่ด้วย แต่ไม่ใช่ของเรา ของเขานะครับ นี่แม่เราก็เก็บผักหนามนะ ที่ลาวเรียกผักหนาม แต่ที่ไทยเรียกผักชะอมนะ ไปใส่แกงหน่อไม้ นู่นนางก็เก็บนะคะทุกคน
มันยังไม่เสร็จนะ นู่น นู่น
เราไม่กล้าขึ้นมอเตอร์ไซค์มากับแม่ ให้แม่ขี่ขึ้นมานะ เพราะว่ารถไม่มีเบรกนะคะทุกคน เออ นี่แชมป์เกิน ขับแชมป์เกิน เราก็จะขี่กลับบ้านแล้ว ดูเส้นทางนะคะทุกคน มันไม่ได้ง่ายเลยนะ คือแบบถ้าฝนตกก็คือลำบากมาก
นี่จุดนี้ก็เป็นจุดที่เสียวมากสำหรับเรา ทุกคนเห็นไหม จุดเสียว เสียวได้ไส้มาก <laughs> แม่บอกว่าไม่น่ากลัว แม่บอกว่า แต่สำหรับเราแล้วผู้ซ้อนมันก็กลัวนะเว้ย <laughs> ดูสภาพสิ เส้นทาง ข้างทางก็เป็นทุ่งนา จุดนี้น่ากลัวมาก โอ้โห ทำอะไร ไม่ออกหรอก นางจะดูหน่อไม้ว่าซั่น ดูสิ มันไม่ออกหรอก โอ้ กลับ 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 ฝนตกไคแด่ ดูดิ จะเอาหน่อไม้ว่าซั่น ทุกคนเห็นจุดนู้นไหม นั่นแหละที่น่ากลัวสำหรับฉัน แต่ไม่น่ากลัวเท่าเมื่อกี้นะ ถึงขั้นเดิน แต่ตอนนี้ฉันต้องขี่มอเตอร์ไซค์ วันนี้พาทุกคนมาผจญภัยเด้อ ผจญกับเส้นเท้านี่แหละ โอ้ ฉันจับแน่นมากเลย ไม่ ถ้าแบบว่ารถเบรกติดก็ไม่น่ากลัว แต่อันนี้คือเบรกไม่ติดเลย ดูดิ เสียว แม่บอกว่า เออ ไม่เห็นน่ากลัวเลย แต่ลูกคือฉี่จะราดแล้วเนี่ย โอ้ย ผ่านจุดพีคไปแล้ว ต่อไปก็ไม่น่ากลัวแล้วจ้า จุดนี้ด้วย จุดนี้ก็วัดเสียววัดใจ เพราะว่านี่เห็นไหม มันมีร่องน้ำตรงนี้ เวลาฝนตกน้ำก็จะมาอยู่ตรงนี้
กลับบ้านก่อนนะทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ วันนี้มาผจญภัยสวนยาง บ๊ายบาย